แปลงร่างเป็นท่านเซอร์ได้นะ
อ๋อดูสิข้างบ้านเปิดเพลงดังแล้วเกินปิดหูกันอ๋อดังเสียงดังฉันจะอยากนอ
ใช่แล้วเราต้องปิดหูกันเพราะว่าเราต้องการนอนงานหลักของฉันก็คือนอนงานรองคือกิน
น
<laughs> สวัสดีค่ะตอนนี้เราในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Sir Scary's Mansion ในแนว Scary Obby ก็จะเป็น map ในแนว Jump Scare ด้วยนะ เอาละค่ะในตัวเกมจะเป็นยังไงถ้างั้นลองเข้าไปเล่นกันเลยจ้าเฮ้ยเดี๋ยวพี่เคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนหรอ
อุ้ยที่ไหนอะเหรออ้อมดูตรงนู้นด้วยสายตาของตัวเองเลยสินั่นน่ะใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โหดูฝันเขาดิ
ทางไหนอ่ะ โหเต็มคาราเบลเลย
ไหนไม่ดูดิ
เขาบอกว่าคนนี้ชื่อเซอร์ป่ะ
อ้าว
Sir Scary Mansion
ทำไมไปว่าเขาอย่างนั้นน่ะ
<laughs> มันเป็นชื่อของท่านเซอร์หรือเปล่า
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอ้ยดูดิฟันแหลมเฟี้ยวเลยอ่ะแล้วดูเล็บมือของเขาดิโอ้ยท่าทางจะไม่ได้ตัดเล็บมาหลายปีแล้วเนี่ย
อุ้ยดูข้างล่างนี่สิมีกับดักเหมือนจะฆ่าเรายังไงก็ไม่รู้
ไอ้แล้วนี่เตียงเขาเหรอ
อุ้ยน่านานจุง
แสดงว่าเขาตื่นจากการหลับไหลแล้วใช่ไหม
เริ่มง่วงแล้วขอยืมนอนหน่อยได้ปะ
เขาก็ง่วงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยดูดิเตาผิงไฟอ่ะยังมีกรงขังเหล็กอยู่เลยอ่ะ
โอ้ยเราจะออกไปยังไงอ่ะเฮ้ย
เราต้องหาทางออกจากที่นี่แล้วแหละ
นี่ไงลองโยกไปว้า
ว้า
โอ้โหล่วงเลย
เฮ้ย มีห้องลับใต้ดินด้วยเหรอเฮ้ยเขายืนหลับอีกแล้วอ่ะเขามีข้อความบอกว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาขัดจังหวะเวลานอนหลับของเขาเอ้าถ้างั้นเราต้องย่องไปอะดิ
เบาๆนะอ้อมเดี๋ยวเขาตื่น
ระวังเขาตื่นนะ เฮ้ยเซอร์ตื่นแล้ว
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
เฮ้
วิ่งแล้ว
ย
เอ้าอ้อมไปแล้ว
มันมี jump scare ด้วยล่ะเฮ้ยเมื่อกี้เราโดน jump scare เอาล่ะรอบนี้เราจะต้องไม่โดน jump scare อีกรอบนะไปกันละจ้าอันนี้เราเล่นในโหมดของ Easy อะเนาะมันก็จะมีรอยเท้าให้เราวิ่งตามไปนะเราต้องวิ่งตามรอยเท้านี่ไปน่าจะเป็นทางออกล่ะสงสัยว่าข้างหน้าจะมีทางออกอยู่นะเอ้ยแต่ว่าคุณซ่าเนี่ยเขาวิ่งตามเรามาติดๆล่ะอุ้ยเขาตื่นแล้วพี่เคนเขาตื่นเต็มที่แล้วแหละเขาไม่หลับแล้วเพราะว่าเรามาก่อกวนเขาเวลาเขานอนนะดิ
มาเร็วอ้อมขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วไป
เราหนีไปทางช่องแอร์ใช่ปะเนี่ย
รอดแล้วนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไหมล่ะ
เอ้าเขาหลับอีกแล้วอ่ะ
แม่คิดเศร้าจุงเบย
เฮ้ย ทำไมเขาแบบขี้ง่วงนอนจัง
เหมือนใครแถวนี้ก็ไม่รู้
ของเรานี่หลับไม่ตื่นนะนอนแบบยิงยาวถึงเช้าเลยอ่ะอุ๊ยพี่เคนข้างล่างมันคืออะไรหรอ
เครื่องบดแฮมหรือเปล่าน่ะ
อันนั้นจะเป็นเครื่องบดเนื้อคนหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่พี่เคนยังไม่อยากเป็นไส้กรอก
โอ้ ดูกับดักข้างหน้าดินี่มันน้ำชัดๆเลยน้ำเหล็กอ่ะแต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้นะมันก็ไม่ยากจนเกินไปนะพี่เคนต้องกระโดดผ่านอยู่แล้ว
มาด้วยมาด้วย เฮ้ยฮึบฮึบนี่นึงเอ้ยเกือบไป
ขอให้โดนขอให้โดน
เอ้ยอย่าเพิ่งขอให้โดน
มาทางนี้เร็วทางช่องแอร์นี่ก่อนโอ้ลูกตุ้มน้ำเหล็กท่าทางจะหนักหน้าด้วยเนี่ยเจอของหนักซะแล้วเฮ้ยแต่ว่ามันมาช้านะมันไกวช้าอยู่นะ
<laughs> ยังไม่ตุยเย่ โอ้โห แต่ถ้าโดนนี่สไลด์ล่างเลยนะ
แต่ถ้าโดนนี่ก็ไม่เหลือตุยเย่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตุยเย่นี่เราเพิ่งมาถึงกันเองนะ
ตามมาเลยตามมาเลยพี่เคนทางนี้ให้กระโดดขึ้นไปใช่เปล่า อันนี้กระโดดไม่ยากนะ
ไปด้วยไปด้วย
ดูไปแล้วเนี่ยกับดักของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้โหดสักเท่าไหร่หรอกนะ
เฮ้ยทางลับเหรอไหนลองโยกดิ
มีบันไดให้ปีนขึ้นด้วยแหละ
ชะฮึบอ้าวเฮ้ย
ไปแล้วพี่เคนเขาปีนไปก่อนนะ
ติดว้า นึกว่าแย่แล้ว
ข้างบนข้างบนขึ้นไปข้างบนก่อนเร็ว
สวิตช์ติดหัวเมื่อกี้
<laughs> สวิตช์หนีบหัวใช่เปล่านี่ข้างบนพี่เคนอู้ใบพัดยักษ์เหรอ
โอ้โหอะไรแล้วเนี่ยดีจุงกำลังร้านพอดีเลย
อุ้ยแต่ว่ามันหมุนช้าอยู่นะมาเร็วมาเร็วพี่เคนไม่ต้องกลัวทางนี้เร็ว
มาแล้วมาแล้วค่อยๆกันเฮ้ยเล่นก่อนฮึบ
ไอ้นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วข้างล่างพี่เคนสไลเดอร์ลงไปวู้ฮู้
เกือบไป ยักษ์ฮู้ โอ้ยสูงโอ้โหอะไรสูงขนาดนั้น
โอ้ กิงคาโร่ หน้าทิ่มเอาหัวกระแทกหัวโขกหัวโขก
อ้าว เดี๋ยวไปไม่ถึงฝั่งฝัน
<laughs> เอ้าทำไมพี่เคนไม่สไลเดอร์ลงมา
กระดึบกระดึบกระดึบสไลด์มาแล้วแต่มันไม่ถึงเป็นไงมั่ง
ทำไมวิ่งมาล่ะเชนซอแมน
มาแล้วตามมาแล้ว
<laughs> ข้างหน้ากับดักหมียักษ์อู้ นี่เขาดักเด็กไว้หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าดักพวกเราเนี่ย
โอ้โห โดนงับทีนะรู้เรื่องเลยนะสไลด์โตเลยนะ
มันไม่น่าจะงับนะมันน่าจะกินแล้วเข้าไปเลยนะพี่เคน
โอ้ไม่
<laughs> ระวังงับตัวแตกเป็นเลโก้เลยนะ
เฮ้ยนี่ไม่อะไรเนี่ยคุ้นๆนะเหมือนเพิ่งเล่นมา
นี่มันท่อเหล็กเหรอดูข้างล่างดิเอ้ยเหมือนจะเป็นกงจักรน้ำยังไงอย่างนั้นเลยอะถ้าตกลงไปนี่เราคงโดนบทขยี้น่าดูเลยแหละเขาบอกให้เราไปเปิดสวิตช์อันแรกก่อน
นี่ไงกดตรงนี้
กดปุ่มกันนะ
และไอ้น้ำมันก็จะหยุดไปอันนึง
อ๋อไอ้น้ำร้อนมันก็จะหดหายไปใช่ไหม
นี่แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เราต้องไปปิดวาล์วกันนะ
เอาไว้สำหรับคนไม่อยากอาบน้ำไงต้องปิดไว้ก่อนนะ
ปิดสวิตช์ปุ่มที่สองแล้ววาล์วน้ำร้อนเนี่ยมันก็จะปิดตัวเองลงไปนะนี่ไงพี่เคนมีแค่สองวาล์วเอง
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าพี่เคนข้างหน้าเป็นกับดักอะไรอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้ากับดักน้ำเหรอ
อะเดวเอ้ยเบเบมากเลยกับดักหนามหมากรุก
โอ้ยเห็นแล้วขนลุกเลยมันจะตามเท้าไหมเนี่ยเสร็จแล้วก็ลงไปอโชเดะ
ไม่โชว์ได้ดีอะเดวเอ้ยนี่พื้นสปรีด
เอาอ้อมเดี๋ยว
ฟิ ว
ไปแล้ว
ชนเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนกลับมากันเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนบังอ่ะปาดหน้าเค้กเลยนะเพื่อนมันเบรกไม่ทันจริงๆอะนะอันนี้ต้องขอขมาด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็จะเกือบจะเบรกไม่ทันนะ
โอ้ยทำไมมันคดเขียวจังเลยอ่ะ
มันกะขั้นเบรกไม่ถูกอะล่ะเนี่ยโหยดูดิ
อ้อมถึงยัง
มันลื่นเกินไปอะนะแบบว่าเครื่องแรงเครื่องแรงถึงแล้วเข้าปากเซอร์ไปเลยโอ้โหยอันนี้ถ้าเร็วกว่านี้นะเข้ามาตรงไหนนี่เนี่ยอันนี้เข้ามาทางปากนะเฮ้ยพี่เคนเหมือนกับว่าจะเป็นผนังของอวัยวะภายในของเซอร์เขาหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราถูกมันกินเข้ามาเหรอ
สงสัยว่าท่านเซอร์จะหิวมากนะ
อย่าบอกนะว่าปลายทางของเราต้องไปออกที่ก้นอีกแล้วอ่ะเป็นอื้ออีกแล้วนะ
ฮึบ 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 ฮึบชะฮึบ เห็นขาสั้นๆแบบนี้ก็กระโดดขึ้นอยู่นะ
โอ้ไม
อุ๊ย่ข้างหน้าเหมือนเดิมอีกแล้วเขาต้องการให้เราหยิบกล่องเนี่ยแล้วก็ไปวางเทิร์นไว้ตรงนี้จะได้กระโดดขึ้นไปได้ไงแต่ว่าใช้ถึง3กล่องก็น่าจะดีนะลองวางทีละกล่องแล้วกันอันนี้ก็ต่อบล็อกชั้นที่2
เดี๋ยวอย่าชนอย่าชนโอ้ว้าวอุ้ยเกือบตก
แล้วก็ไปหยิบไปอีกกล่องหนึ่งแล้วก็จะต่อขึ้นไปชั้นที่3แบบนี้ ชึบข้างบนสุดฮึบไปเฮ้ยชะฮึบโดดไม่ขึ้นนี่ไงต่อแล้วเรียบร้อยหาไปก่อนนะพี่คิน
อาจจะฮึบอุ้ยได้ละรอด้วย
โอ้ยดูดิผนังร่างกายภายในของท่านเซอร์เนี่ยมันกลายเป็นหลอดเลือดไปหมดเลยแหละดูเส้นเลือดของเขาดิโอ้ยมีลวดสลิงด้วยเหรอเนี่ยเอ้ย <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยเหรอพี่เคนมาถึงยัง
มาแล้ว
มาได้เปล่า
ยาฮูยี่ห้าว้าวอย่างมัน
ค่อยๆมานะ ระวังล่วงลงไปล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะล่วงลงไปก่อนนะ
โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย
อันนี้มันทางใส่ลุงหรือเปล่าเนี่ยมีครบจะเกือบทุกสีแล้วเนี่ย
ทำไมมันแคบจุงเบย
ลายตาหน้าดูเลย <laughs> เขาไม่ให้เรากระโดดทีๆไงพี่เคนเขาบอกว่าให้เรากระโดดข้ามตรงนี้ไปแต่ว่าต้องใช้ปุ่มกระโดดนะเป็นแป้นกระโดดสูงยาฮูพี่เคนอยู่ไหนอ่ะ
กำลังมากำลังมาถึงแล้ว
เฮ้ยพี่เคนต้องตามเขามาดิดึงดึง
เอามั่งดีเอามั่งดี
ดึง เฮ้ยพี่เคนข้างบนอ่ะมันถึงเปล่าวะ
โอ้ยอย่างสูงเลย
วันนี้มันจะถึงไหมเนี่ยครับนี่เขาถึงแล้วนะถึงยังถึงยังเขากำลังจะลงข้างล่างอีกรอบแล้ววันนี้ถึงแน่นอนแต่ว่าของพี่เคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะวันเนี้ยพี่เคนถึงแล้วล่ะ
มาแล้วกำลังจะถึงแล้วรอด้วย
โอ้โหข้างหน้าเรามันคืออะไรอ่ะภาพสามมิติลวงตาเหรอ
อ๋อหอนั่นมาอะไรนะอ้อม
อันนี้เขาจะหลอกให้เรางงงวยใช่เปล่า
นี่มันท้องปีศาจยักษ์หรือไง
เอาให้เราเมาสีเล่นใช่ปะเนี่ยดูดิมันเป็นภาพขาวดำแล้วมันก็หมุนไปหมุนมาได้ด้วยนะ
แค่เห็นก็จะอ้วกแล้วหมุนติ้วเลย
อ่ะเดี๋ยวเร็วๆหน่อยด
อย่างนี้ต้องแซงแหกโค้ง
ิ อย่าบอกนะว่าพี่เคนจะไปก่อนนะ
มาไปลองดูดิเฮ้ยมันจะขนาดไหนกันเชียวนี่ไงมาทางนี้มาทางนี้
<laughs> อ๋อ มันเป็นเส้นเรนโบว์ไง
ตามผู้ใหญ่มาหมาไม่กัดนะชะคือบัว
เอ้าทางขาด
ไอ้ ตายเลย
<laughs> แล้วโดดลงไปทำอะไรอ่ะ
พิคิวซี่เดี๋ยวก่อน
แล้วจะลงไปทำไมเนี่ยเฮ้ยเขามีทางให้เดินข้างบนไม่เดินอันนี้ก็อยากจะเดินลงข้างเฮือลงข้างล่างเหมือนกันเลยอ๋อพี่เคนเขาลื่นนะเมื่อกี้อ๋อไม่น่าเลย <laughs> เริ่มใหม่กันแล้วกันเนาะอุ้ยดีนี่มันวงล้อยางหรือเปล่าเนี่ยมันดูลื่นๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะโอ้ข้างหน้านี่ก็จะหมุนทำไมเนี่ยโอ้หมุนหน้าดูเลยอ่ะเวียนหัวเล่นนะเนี่ย
เป็นไงบ้างรอดไหมรอดไหม
รอดดิโอระดับนี้แล้วตายไป2 รอบแล้วเนี่ยดูข้างหน้าที่พี่เคนโอ้ข้างหน้านี่ลายตาหน้าเลยเนี่ยมีแต่ภาพขาวดำเนี่ยเขากำลังทดสอบหรือเปล่าเนี่ยพี่เคนอันนี้จุด warp เหรอแล้ว warp ไปที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยอย่าบอกนะว่า
ตามมาแล้ว
warp ไปจากก้นของเขาอ่ะนี่มันกาแล็กซี่นี่นะเขากำลังจะพาเราไปที่ไหนหรอ
อึ๊บชเวฟ โอ้กิ้งอะกิ้ง เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องสู้กับบอสนะดูสิเขามือปิดหน้าทำไมอ่ะ
ทำไมเรามาอย่างนั้นน่ะ อุ้ยมันน่าจะโกรธเราอะดิแล้วเราทำเขาตื่นน่ะ
แสดงว่าเรามารบกวนเวลาที่เขานอนใช่เปล่าอันนี้เขาจะแบบจะนอนทั้งเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนเลยเหรอ นอนมาแล้ว4 เวลาแล้วใช่ปะเนี่ย
เอาหลับข้ามปีไปเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวกันนะทำไมมีแต่หัวหัวกิ้งได้ด้วยต่างหากเนี่ย
เฮ้ยหัวหมุนได้ด้วย
เขาถอดหัวพี่เคน
เดี๋ยวก่อนหัวควงสว่านได้
มันเป็นกระสือหรือเปล่ามันถอดหัวได้เนี่ย
น่ากลัวเอ้าดูนี่อะไรก็ไม่รู้ว่าสยอง
เราต้องระดมยิงก่อนพี่เคนเอาเลเซอร์ยิงเข้าไปนั่นไงเงี้ยล่ะชำรุดไปเลยไอ้พี่เคนมันตุยเย่แล้ว
เย้ชิโย
เดี๋ยวเขา warp ไปก่อนนะ warp ต่อไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นห้องอะไรดูเหมือนกับว่าตอนนี้จะอยู่ในป่าลึกกันนะทำไมป่ามีเห็ดสีฟ้าสะท้อนแสงเนี่ยล่ะมันกินได้หรือเปล่าเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ยชักช้าจริงๆเนี่ยเชนซอแมนเนี่ย
เฮ้ยตัวหนังสือบอกกันด้วยอ่ะ
เขาบอกว่าให้เราหาทางออกจากป่าลึกที่นี่นะ
มันจะขนาดไหนกันเชียว โอ้ไม
แต่เขาไม่ได้บอกวิธีนี้นะเขาให้เราหนีเอง
่ หนีจากอะไรอ่ะ
เอาก็หนีจากนั่นไงข้างหลังของเราไงท่านเซอร์มาแล้ว
โอ้โห ชัดเจนเลยมาแล้วอ้าว
แต่เขาวิ่งช้านะปกติเขาจะวิ่งเร็วไม่ใช่หรอ
ไปเร็ว จะช้าอยู่ใหญ่ไปเร็ว
ทำไมแมปนี้เขาเดินช้าจังเลยหรือว่าเขาเพิ่งตื่นนอนน่ะเฮ้ย jump scare รอบสอง <laughs> เอ้ยดูท่า jump scare ของเขาดิเหมือนจะน่ากลัวเลยนะนะเขาไปนั่งทำมิวสิกวิดีโออะไรตรงนั้นน่ะเอ้ยอย่าเพิ่งทำดราม่าตามมาทางนี้ก่อนเร็วเอาหรือว่าเขา bug อ่ะถ้าเขา bug เราไปก่อนก็ได้นะ
ตามมาแล้วอ้าม
วิมีไม้ล้มด้วยเหรอเนี่ยข้างหน้ามันเป็นอะไรอะพี่เคน
มันเป็นเหวลึกอะดิ
มันเป็นเหวลึกจริงเหรอ
แล้วลงมาแล้วเตี้ยนะ
เอ้ยไม่มีหรอกตุยเย่อะไหนดิเดี๋ยวเขาขึ้นไปดูข้างหน้าก่อนดิถ้าแบบมันเป็นเหวลึกจริงๆนะเขายอมพี่เคนเลยแต่ถ้าไม่ใช่นะพี่เคนเดี๋ยวเจอกันนอกรอบหลังเซเว่นปิดนะแล้วพี่เคนอำเขาปะเนี่ยไหนอะเหวลึกของพี่เคนอะ
เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
เขาบอกว่าให้เรากระโดดลงไปเหรอเฮ้ย
อันแหละลงไปแล้วเตี้ยเลย
นี่มันน้ำคร่ำนี่นะโอ้โหสีเขียวมรกตซะด้วยอุ้ยนี่มันท่อน้ำเสียนี่พี่เคนน้ำมันเป็นสีเขียวตะไคร่เลยอะดูดิ
เป็นไงบ้างเตี้ยเปล่า
เฮ้ยเขาจะสำลักอะมีบาตายปะเนี่ย
เขาติดเชื้อแน่เลยนะ
<laughs> ข้างหน้าข้างหน้ามันถึงที่สิ้นสุดแล้วใช่เปล่าเราชนะแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
วันนี้เขาพาน้องวันพุธหรือว่าน้องเวสเดย์มาลำบากอีกหรือเปล่าเนี่ยดูดิพี่เคนข้างหน้าพี่เคนมีของรางวัลให้เปล่านั่นไงตัวเวสเดย์ของเขา
ดูดิสุดเจ๋งเลยเนาะ
อุ้ยเรารอดแล้วใช่ไหม
รอดแล้วชโยอิสรภาพ
มาสู่ความ freedom ไหนดูดิมีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะเอ้ยพี่เคนนั่นไงเราสามารถแปลงร่างเป็นเซอร์ได้
เฮ้ยจริงด้วยเดี๋ยวลองแปลงร่างสิ
เฮ้ยนี่ไงเขามีที่ merge ให้เราด้วยแหละ
ชเวฟ
แล้วเมื่อเราผ่านด่านมาได้เนี่ยเราก็สามารถจะแปลงร่างเป็นท่านเซอร์ได้นะ
อ๋อดูสิข้างบ้านเปิดเพลงดังแล้วเกินปิดหูกันอ๋อดังเสียงดังฉันจะอยากนอ
<laughs> ใช่แล้วเราต้องปิดหูกันเพราะว่าเราต้องการนอนงานหลักของฉันก็คือนอนงานรองคือกิน
น
<laughs> โอ้ยดูดิดูฟันดิข้างบนเนี่ยเป็นฟันธรรมดานะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยฟันเขาแหลมเฟี้ยวเลยก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่น Scary Obby ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบ obby แบบ jump scare แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย